คลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะมาหาเงินฟรีจากเกมกดสปินได้เงินจริงนั่นเองนะเป็นเกมเก่านะเกมเก่าหมายถึงว่าผมเล่นมาหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะหาเงินได้จริงเหมือนเดิมเนาะช่วงหลังๆมานี้นะมีเกมเกี่ยวกับการกดสปินประมาณ 3-4 เกมที่ผมเล่นอยู่นะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมอันนั้นอะไรนะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะมารู้จักเกี่ยวกับเกมหาเงินออนไลน์นะครับด้วยการกดสปินได้เงินจริงนะครับวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาผมได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่ 30 บาทจุด92 สตางค์ที่ผมได้ทำการลองถอนมาล่าสุดนะของแอปพลิเคชันนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะหาเงินได้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เนาะซึ่งนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับผมก็ถอนมาหลายบาทแล้วทุกคนนะสำหรับแอปพลิเคชันเกมนี้นะครับเป็นเกมกดสปินแล้วก็ได้เงินจริงนะครับตรงนี้เนาะซึ่งนะครับการหาเงินจากแอปนี้ก็เราแค่กดสปินไปหรือถ้าเราจะใช้เวลาว่างมาทำตรงนี้ก็ได้หรือถ้าเราจะทำงานทำพางเราก็ให้มันกด auto ก็คือให้มันเล่นเองก็ได้เหมือนกันนะเราก็รอแค่รับเงินอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับซึ่งแอปนี้ไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นสามารถทำได้ทุกคนแล้วก็ไม่บังคับให้เราเชิญเพื่อนด้วยเนาะเราจะเล่นคนเดียวก็สามารถที่จะถอนเงินได้เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นแอป อะไรมีชื่อว่าอะไรมีวิธีการทำเงินอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป Go Winner นะครับ ก็แอปนี้นะผมถอนมานี่ทุกคนนะหลายยอดมากเนาะก็เล่นตั้งแต่เดือนมิถุนายนอีกนะก็ถอนครั้งแรกอยู่ที่58 บาทนะครับเดือนกรกฎาคมก็ถอนไป188 บาทแล้วก็45 บาทแล้วก็51 บาทแล้วก็165 บาทแล้วก็136 บาทเดือนสิงหาคมเดือนนี้นะประเดิมที่208 บาทแล้วก็53 บาทแล้วก็ล่าสุดอยู่ที่31 บาทด้วยกันเนาะแต่มันหักอะไรไม่รู้นะก็เหลือเพียงแค่30 บาทจุด92 สตางค์เองตรงนี้นะที่มันเข้ามานะครับวันที่ 20 สิงหาคมนะถอนวันที่ 20 เงินเข้ามาวันที่ 20 เลยนะครับตรงนี้เนาะก็นับในส่วนของการหาเงินผ่านแอปพลิเคชันนี้เป็นการสะสมของเงินสีเขียวนะครับถ้าเรานับจะถอนเงินต้องหาเงินสีเขียวนะครับซึ่งเรามี600 บาทแต่ทำไมเราถึงสามารถรับได้แค่8 บาทเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การถอนเงินของเราอยู่ที่ 1.5% นะครับวิธีการ up level ของเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าเราต้องเลื่อนระดับนะครับถ้าเราอยู่ในระดับที่ 1 การถอนเงินเพียงแค่ 1% เองจาก600 บาทก็เหลือแค่6 บาทนะ อันดับระดับที่3นะครับก็ตั้งแต่ระดับที่3จนถึงระดับที่9ก็การถอนเงินอยู่ที่ 1.5% นะครับ600 บาทก็จะเหลือเพียงแค่9 บาทนะครับระดับที่ 10 จนถึงระดับที่ 12 นะครับถอนเงินที่ 2.5% นะครับก็จาก600 บาทก็ได้15 บาทแล้วก็ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับถ้าเราอยากได้ 100% 600 บาทก็ต้องเล่นจนถึงเลเวล 50 นะครับตรงนี้แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าถึงตรงนั้นนะครับเราจะได้รางวัลไปเท่าไหร่นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูนะวิธีการที่เราจะหาเงินสีเขียวตรงนี้นะครับ มีค่าธรรมเนียมในการถอนด้วยนี่ทุกคนนะ1บาทใช่ละที่ผมถอนไปครั้งที่แล้ว31บาทก็เลยอยู่ที่30บาทก็ถูกแล้วทุกคนนะโอเคการถอนเงินนั้นจะใช้เวลาไม่เกิน1วันนะบางทีก็24ชั่วโมงนะช้าสุดก็3วันด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะการเล่นเกมก็คือเป็นการกด spin นี่ทุกคนนะกด spin ไปนะซึ่ง spin แต่ละครั้งเราต้องเสียเหรียญอยู่ที่ 20,000 เหรียญด้วยกันนะครับฉะนั้นเกมนี้เราต้องหาทั้งเหรียญและหาทั้งเงินนะครับ ที่มันลอยอยู่ตรงนี้นะก็คือเป็นเหรียญฟรีที่เราสามารถกดรับได้ถ้าเรากดรับไปนะเราต้อง รอตรงนี้ประมาณ60วินาทีหรือประมาณ1นาทีนั่นเองนะครับเราถึงจะได้เหรียญมาทั้งหมดนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนับรับเหรียญทั้งหมดทั้ง3อันเลยแล้วกันเนาะด้วยการกดเข้ามาดูประมาณ1นาทีนะครับ ถ้าเราดูยังไม่จบนะประมาณว่าไม่จบ60วินาทีนะมันก็จะขึ้นหลอดแบบนี้นะครับนี่ทุกคนมันก็จะค่อยๆขยับนะ ถ้ามันเต็มนะครับเราก็จะได้ในส่วนของเหรียญอยู่ที่ 80,000 เหรียญด้วยกันนะครับกดคำว่าดำเนินการต่อนะแล้วก็กดออกไปได้เลยนะครับเราก็จะได้มาแล้ว1อันด้วยกันนะครับตอนนี้เรามีอยู่ที่ 3,543,000 เหรียญนะก็มีอีกประมาณ 160,000 เหรียญด้วยกันเนาะถ้าเรารับทั้งหมดก็จะได้ประมาณ 3,700,000 กว่าตรงนี้นั่นเองนะเดี๋ยวผมขออนุญาตรับทั้งหมดก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ดูจนจบแล้วทั้ง3อันนะแล้วก็มีอันใหม่เผลอเข้ามาเนาะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าทำไมผมถึงไม่ได้รับเหรียญมาเนาะก็ประมาณว่าเมื่อกี้ดูฟรีๆทุกคนนะอาจจะบั๊กก็แล้วกันเนาะตรงนี้นะก็ฉะนั้นก็ถ้าใครที่ดูนะประมาณ1นาทีเหมือนผมเมื่อกี้แล้วก็ได้รับเหรียญนะครับก็นะฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะหรือว่ามันเป็นแค่ผมคนเดียวที่มันบั๊กนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะก็จะกดเริ่มภารกิจใหม่แล้วก็ดูเหมือนว่ามันบั๊กอยู่เพราะว่ามันไม่โหลด ad มาตรงนี้ทุกคนนะฉะนั้นก็ผมขอไม่ทำแล้วกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองหมุน spin กันต่อเลยดีกว่านะครับการหมุน spin ก็คือนะเป็นการเล่นเกมแล้วก็จะได้ในส่วนของเหรียญแล้วก็อันนี้คือได้เหรียญมานะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของ EXP EXP ก็คือเป็นในส่วนของ เลเวลนะครับถ้าเราอยากอัพเลเวลนะเราก็ ไปที่ spin แล้วก็สุ่มมาให้ได้ EXP เราก็จะได้เลเวลขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นั้นมันไม่ค่อยได้นะครับ โอเคทุกคนนะก็คือถ้าเราหมุนไปแล้วก็มันมี EXP แบบนี้มันก็จะขึ้นเลเวลตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ามันมีเงินแบบนี้ก็จะได้เป็นเงินสีเขียวนะครับแต่ว่ามันออกยากมากทุกคนในส่วนของ Go Winner นะมีหลายคนที่เล่นแอปนี้นะบอกว่าแอดมันออกยากมากในส่วนเงินสีเขียวแล้วก็ในส่วนของเปอร์เซ็นต์เลเวลต่างๆนะมันออกยากมากส่วนใหญ่จะออกเพียงแค่ คะแนนที่เป็นเหรียญแค่นี้เองนะครับผม แล้วถ้าหากว่ามันออกยากแบบนี้ล่ะ เราจะทำยังไงนะครับ ก็มีอยู่ทุกคนนะ มีวิธีอยู่ที่เราจะหาในส่วนของเงินสีเขียวก็คือเป็นการทำภารกิจรายวันนี่คือได้ XP มาทุกคนนี่ทุกคนนะ ก็ภารกิจรายวันก็คือตรงนี้ทุกคนนะ63 บาทต่อวันก็คือเป็นการดูวิดีโอ 5 ครั้งรับไป 5 บาทเนาะ ส่วนทดลองใช้งานแอปพลิเคชันอันนี้ไม่ต้องทำเสียเวลาไปทุกคนไม่ต้องทำนะมันไม่ได้รับจริงนะ แล้วก็หมุนสปินให้ครบ 30 ครั้งจะได้ 5 บาทเหมือนกัน แล้วก็รับรางวัลคูณ2จะได้ 3 บาทนะ แล้วก็กรอก ID คำเชิญก็คือ ID นี้นะ 27480 นะครับ เราก็จะได้นะอยู่ที่ 20 บาทด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นการแนะนำเพื่อนหรือการแชร์ลิงก์นะครับ อันนี้ก็กดเชิญเพื่อนทันที แล้วก็คัดลอกเนื้อหาหรือจะคัดลอกลิงก์ก็ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็ถ้าเพื่อนของเรานั้นเล่นจนถึงระดับที่ 3 นะ เราจะได้ 25 บาท ถ้าเพื่อนของเราหมุนนะหมุนสปินครบ 50 ครั้งนะครับ เราจะได้ 75 บาท ถ้าเพื่อนเล่นจนถึงระดับที่ 7 จะได้ 100 บาท ถ้าเพื่อนเล่นจนถึงระดับที่ 10 เราจะได้อยู่ที่ 120 บาท และถ้าเพื่อนเล่นจนถึงระดับที่ 15 เราจะได้ 180 บาทนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเงินสีเขียวที่เราจะได้รับนะ เป็นวิธีที่เราได้รับได้เยอะที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะในส่วนของการเล่นเกม Go Winner นะครับ แต่ว่าต้องบอกตรงๆนะว่ามันได้ยากมากในส่วนเงินสีเขียวในการหมุนสปินตรงนี้นะ มีหลายคนก็บอกเป็นสีเดียวกันเหมือนกับผมเลยนะว่ามันออกยากมากทุกคนนะ ฉะนั้นใครที่จะเล่นแอปนี้นะ ก็พิจารณาดูว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่านะ ว่าประมาณว่าถ้าเราอยากได้เงินเยอะเร็วก็คือต้องทำภารกิจและต้องไปเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะ ก็ถ้าหากว่ามันไม่เหมาะกับเรา เราก็ไปหาแอปอื่นที่มันเหมาะกับเราจะดีกว่าตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ วิดีโอนี้นะครับมาอัปเดตเกี่ยวกับการถอนเงินของแอปพลิเคชัน Go Winner แล้วก็มาสอนสร้างรายได้ เผื่อว่าใครที่ไม่เคยเล่นแอปนี้จะได้ทราบว่าวิธีการสร้างรายได้นั้นมันเป็นแบบไหนเนาะก็ประมาณนี้ในคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่เล่นแอปนี้อยู่นะจะได้ทราบว่าแอปนี้ยังสามารถที่จะทำเงินได้อีกเหมือนเดิมนะครับผมนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ